เอาละค่ะในตอนนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าไม่ว่าคุณนะคะจะอาชีพอะไรเพศไหนอายุเท่าไหร่นะคะก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะกับศูนย์การเรียนรู้ Star Trader Thailand แห่งนี้นะคะซึ่งเหมาะค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาการลงทุนด้วยการเล่นหุ้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราอยู่ต่อกับอาจารย์ยุ้ยต่อเลยค่ะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวน้ำตาลขอถามนิดนึงค่ะว่าศูนย์การเรียนรู้ Star Trader Thailand เนี่ยก่อตั้งมานานแค่ไหนแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่สองค่ะ
อาแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยมีนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนรู้ที่นี่เยอะขนาดไหนแล้วคะ
ปีที่สองแล้ว ก็จริงๆแล้วเฉลี่ยรอบหนึ่งจะประมาณ สิบ ท่านที่เรารับนะคะ จะไม่รับเกินกว่านี้ เพราะว่าเนื่องจากว่าหลังจากที่เรียนเสร็จไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีพี่ๆบางท่านอาจจะต้องมีการมาเรียนซ้ำบ้างหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันทำให้เราไม่สามารถดูแลได้เยอะมากไปกว่านี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอบหนึ่งเราจะรับได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นนะคะ
โอ้โฮค่ะเรียกว่าเน้นคุณภาพนะคะไม่ใช่ปริมาณเรียกว่านักเรียนทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยในแต่ละคอร์สนะคะก็จะเหมือนคล้ายๆลายตัวเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นกลุ่มขนาดเล็กนะคะก็สามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้อย่างแบบถี่ถ้วนเลย
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่อดีตเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยมีนักเรียนตัวอย่างคนไหนที่ประสบความสำเร็จด้านการลงทุนด้านการเล่นหุ้นบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีทั้งสองแบบ คือแบบว่าไปไกลแล้วก็มี
ค่ะ
กับแบบที่ยังแบบค่อยๆไปก็มีค่ะ มีทั้งสองแบบถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความขยันส่วนบุคคลในการที่จะฝึกฝนหรือว่าในความตั้งใจจริงอะค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่บางท่านเนี่ยอาจจะแบบว่ามาเรียนเสร็จเดือนนึงไปเทรดเงินจริงแล้ว
ค่ะ
โอ้โหชีวิตแฮปปี้ได้กำไรต่อเนื่องทุกวันสม่ำเสมอ
ค่ะ
กับพี่บางท่านเรียนเสร็จไปสามเดือนแล้ว
อือฮึ
แต่ยังไปไม่ถึงไหนเลย ยังใช้เงินจำลองอยู่เลย ด้วยเหตุผลที่ว่าเหมือนกับไม่มีเวลาโฟกัสเขาอย่างเต็มที่อะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่โฟกัสเต็มที่ก็จะไปได้เร็ว
อื ม
ใครที่ยังโฟกัสช้าก็ค่อยๆไป ขึ้นอยู่กับความขยันส่วนบุคคล แต่ว่าอย่างน้อยมีอะไรเกิดขึ้นเราสามารถปรึกษากันได้ หรือแม้แต่ยังไงก็จะมีการบ้านส่งถึงกันตลอดเวลา
อืม
มีอะไรอัปเดตเราก็จะอัปเดตกันตลอด เรียนซ้ำก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไปได้ดีแล้วเราก็จะปล่อยเขาไป
ค่ะ
แต่คนที่ยังไปแล้วอาจจะยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่ยังวางไว้
อา
ก็สามารถที่จะอยู่กับเราไปได้เรื่อยๆ เราก็ช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆค่ะ
อืมแล้วแบบนี้เนี่ยมีข้อจำกัดไหมคะว่าคนที่จะเข้ามาเรียนได้เนี่ย
ค่ะ
แบบมีคนประเภทไหนบ้างที่แบบไม่น่า
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาเรียนหุ้นที่นี่ทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วขอเรื่องเดียวขอให้เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแค่นั้นพอค่ะปัจจัยอื่นไม่สนใจจะอายุเท่าไหร่จะเพศอะไรเราไม่สนแต่เราสนอย่างเดียวว่าเวลาคุณมาเรียนแล้วขอให้คุณตั้งใจและโฟกัสจริงๆมันจะได้ไม่เสียโอกาสของคุณด้วย
ค่ะ อืม เรียกว่าใครก็ได้นะคะสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้แต่หนึ่งสิ่งค่ะคือต้องมีวินัยแล้วก็เปิดใจค่ะแค่คุณเปิดใจเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นการลงทุนหุ้นในรูปแบบที่ดีได้นะคะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่คำถามอีกหนึ่งคำถามแล้วกันนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะอยากทราบจังเลยค่ะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ตลาดหุ้นทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราเป็น เอ่อ นักลงทุนรายใหม่เนี่ย ยังจะพอมีช่องว่างให้เราเข้าไปเก็บเกี่ยวผลกำไรตรงนี้บ้างไหมคะ
อืม จริงๆเราไม่ว่าคุณจะเข้ามาในช่วงของตลาดสภาวะไหนเนี่ยถ้าคนรู้เครื่องมือทางการเงินทั้งหมดเนี่ยจะสามารถทำกำไรได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงหุ้นขึ้นช่วงหุ้นร่วงเราก็แค่สามารถที่จะหาเครื่องมือให้เหมาะกับโอกาสที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เช่นบางคนบอกคิดอะไรไม่ออกไปซื้อทองดีไหม
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ซื้อไม่ได้ถูกไหมคะเพราะราคาทองก็ราคาลดต่ำลงจนแบบไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่ถูกไหมคะหรือแม้แต่ราคาหุ้นวันนี้หุ้นขึ้นวันนี้หุ้นร่วงทำยังไงดีทุกคนจะเหมือนกับกังวลไปหมดเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
วิธีการก็คือการเทรดหุ้นที่ดีที่สุดต้องอยู่กับปัจจุบันค่ะแล้วเทรดกับอะไรที่เป็น fact หมายความว่าวันนี้หุ้นขึ้นเทรดขาขึ้นสิวันนี้หุ้นร่วงก็เทรดขาลงสิไม่เห็นจำเป็นต้องไปพยากรณ์อีกสองปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีอนาคตก็ดีค่ะแค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็แนวโน้มตลาดหุ้นเนี่ยอาจารย์ยุ้ยมีมุมมองยังไงบ้างคะ
อืม จริงๆตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการก้ำกึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกาเองตอนนี้ก็ยังแก้ปัญหาไม่ตกทั้งหมดแล้วก็วิกฤตของยุโรปเนี่ยก็ค่อนข้างหนักเนื่องจากว่าการที่ประเทศต่างๆเนี่ยเหมือนกับมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นกรีซไม่ว่าจะเป็นสเปนอิตาลีใช่ไหมคะหรือแม้แต่ปัญหาของไซปรัสก็ตามเนี่ยค่ะเป็นปัญหาต่อเนื่องมาเรื่อยๆมันก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยจะขึ้นบางวันก็ขึ้นแรงบางวันก็ร่วงแรงขึ้นแรงลงแรงอยู่อย่างเงี้ยจนนักลงทุนแบบงงไปหมดแล้วว่าเอ๊ะตกลงเทรนจะขึ้นหรือเทรนจะลงยุ้ยก็เลยบอกว่าเมื่อไม่สามารถบอกได้ว่าเทรนจะขึ้นหรือเทรนจะลงก็ไม่ต้องไปบอกก็อยู่กับปัจจุบันวันไหนขึ้นก็เทขาขึ้นวันไหนลงก็เทขาลงแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 อืม เรียกว่านะคะก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะว่าการจะเล่นหุ้นเนี่ยก็คือให้โฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันนะคะ
อืม
ก็อย่าเพิ่งทำนายไปก่อนเนี่ยไม่งั้นเนี่ยบางคนอาจจะเกิดการกังวลและกลัวได้นะคะ
อืม
เอาล่ะในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้อาจารย์ยุ้ยฝากอะไรนะคะ ถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อยค่ะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นการลงทุนการเล่นหุ้นค่ะ
ก็จริงๆถ้าใครที่สนใจเรื่องการลงทุนยุ้ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งด่วนเอาเงินไปเปิดพอร์ตเพื่อจะเทรดแต่ว่าให้หาความรู้ก่อนอันดับแรกนะคะซึ่งการหาความรู้ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำได้หลากหลายวิธีนะคะจะหาซื้อหนังสือมาอ่านหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าจะมาเรียนหลักสูตรของที่นี่ก็ได้เป็นหลักสูตร
ค่ะ ค่ะ
White Star นะคะยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจะมีทุกวันเสาร์ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจนี่ก็คือสามารถโทรมาสำรองที่นั่งได้แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะรับแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านไม่เกินนี้
อ่า
ค่ะแล้วก็เบอร์ติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด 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 นะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์นี้ค่ะ
ค่ะ และศูนย์การเรียนรู้ Star Trader Thailand ของเราตั้งอยู่ที่ไหนคะ
จริงๆแล้วอยู่ที่ห้าง Paradise นะคะก็คือชั้นสี่ห้อง
ค่ะ
Keen Conference ค่ะก็สามารถมาได้นะคะถ้าใครสน เอ่อ สงสัยเส้นทางก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์เทรดเดอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากเว็บไซต์แล้วเนี่ย ได้ข่าวว่ามี Facebook ด้วย
ใช่มีหน้าแฟนเพจด้วยก็ Star Trader Thailand ค่ะเข้ามากดไลค์กดถูกใจกันได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังมีข่าวสารนะคะ แล้วก็ช่องทางนะคะ อีกหลายช่องทางเลย สำหรับใครนะคะที่สนใจก็อย่างที่อาจารย์ยุ้ยได้บอกไปนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ วันเสาร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทุกเสาร์ค่ะ
ค่ะทุกเสาร์นะคะก็สามารถมาลองเรียนฟรีก่อนได้นะคะก็จะได้รู้เลยค่ะว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยมีแนวโน้มแบบไหนนะคะแล้วก็เป็นคนชื่นชอบด้านการลงทุนด้านการหุ้นจริงหรือเปล่านะคะยังไงคะก็ที่ศูนย์การเรียนรู้ Star Trader Thailand นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเอาล่ะในช่วงนี้ก่อนจะไปแล้วจริงๆนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ยุ้ยฝาก อ่าอีกสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะ
ก็อย่าเพิ่งด่วนไปเปิดพอร์ตนะคะ เรียนรู้ก่อนนะคะ <laughs> เพราะช่วงนี้แมงเม่าเยอะ
ใช่
เนื่องจากทุกคนมองว่าพอเข้าตลาดหุ้นใครจิ้มตัวไหนก็รวย ทุกคนก็เป็นไงคาดหวังว่าจะรวยเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราเข้ามาในจังหวะที่ถูกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่ถูกหรือโอกาสที่ถูกก็จะมาพร้อมกับคนที่มีความรู้หรือว่าความมั่นใจในตลาดหุ้น ดังนั้นเนี่ยขอให้หาความรู้ก่อน มั่นใจเมื่อไหร่ค่อยเทรด ตลาดหุ้นมีทุกวันนะคะ อย่าลืมโลกไม่แตกเราเทรดได้ทุกวันไม่ต้องด่วนรวยค่ะ
และนี่ค่ะนั่นคือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสามารถย้ำนะคะว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัยและนี่ค่ะอาจารย์ยุ้ยนะคะอายุเพียงแค่
ค่ะ
ยี่สิบแปด เท่านั้นค่ะแต่ว่าวันนี้หลายๆคนค่ะขนานนามเธอว่าอาจารย์ค่ะยังไงท่านใดที่สนใจค่ะก็อย่าลืมนะคะที่ศูนย์การเรียนรู้ Star Trader Thailand ค่ะ และทั้งหมดในวันนี้ค่ะนั่นคือข้อสรุปนะคะของสำหรับใครที่อยากลงทุนด้วยการเล่นหุ้นนะคะอย่างที่เราได้บอกไปแล้วค่ะว่าคุณสามารถเล่นได้ทุกเพศเล่นได้ทุกวัยค่ะขอเพียงแค่คุณสนใจนะคะแล้วก็มีวินัยในการเล่นหุ้นนะคะก็อาจจะเป็นเหมือนอาจารย์ยุ้ยของเราก็ได้นะคะวันนี้ค่ะอาจารย์ยุ้ยเริ่มต้นนะคะอายุ ยี่สิบสาม แล้วก็วันนี้ ยี่สิบแปด แล้วหลายๆคนค่ะขนานนามให้เธอยกย่องเป็นอาจารย์นะคะวันนี้เธอประสบความสำเร็จได้อีกเช่นเดียวกันค่ะหากวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จค่ะก็ยังมีศูนย์การเรียนรู้ Star Trader Thailand นะคะที่จะเป็นตัวช่วยในการชี้แนะนำค่ะการเล่นหุ้นอย่างถูกวิธีค่ะยังไงวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์ยุ้ยเป็นอย่างมากค่ะที่ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการลงทุนและการเล่นหุ้นค่ะยังไงโอกาสหน้าค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากเปิดช่องทางนะคะเกี่ยวกับการลงทุนด้วยการเล่นหุ้นนะคะก็สามารถมาเจอเจอกันใหม่ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ